สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมคุณนนท์การเกษตรอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา อธิบาย การดูแลหน่อไม้ฝรั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กหรือต้นใหญ่แล้วก็อายุหลายปีผมก็ขุดมาให้ดูนะครับวันนี้แล้วก็จะใส่ปุ๋ย นะครับว่าจะใส่ยังไงนะครับแล้วก็จะมาพูดถึงการเจริญเติบโตจนเขาอายุยืนยาวด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้ขุดเง่าใหญ่ๆมาให้ดูด้วย โอเคก่อนอื่นนะครับผมจะมาให้ดูต้นเล็กๆก่อน ต้นเล็กๆเนี่ยอันนี้มัน3 เดือนนะครับอยู่ในถุงดำนี้นะครับ นี่นะ สังเกตเนี่ยรากเขาเนี่ยจะลุก้นถุงดำไปแล้วนะครับอันนี้สวยงามนะครับอันนี้ยกถุงดำขายไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีต้นกล้า รุ่น10 เดือนนะครับเขามาเหมาในกระถางนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องขุดให้ดูด้วยนะครับวันนี้พิเศษหน่อย มาดูเง่าก่อน หน่อไม้ฝรั่งเนี่ย9 ปี นะครับผมขุดมาให้ดูอันนี้เป็นพันธุ์สีม่วงนะครับ9 ปีนะครับเง่าดูสิครับผมขุดมา2 วันแล้วนะครับ อันนี้มันยังไม่ตายนะครับอันนี้เอาไปลงปลูกได้นะครับ ก่อนอื่น ผมจะให้ดูว่าเขาออกหน่อนะครับเนี่ยตรงนี้เขาจะออก เห็นไหมครับเนี่ยมีตุ่มอยู่ตรงนี้เขาจะออกอยู่ข้างๆต้นที่เขาออกมานะครับ สังเกตรากนะครับยาวมากนะครับประมาณสัก2 คืบได้มันจะม้วนลงข้างล่างนะครับตอนผมขุดมันก็จะมีแยกไปนะครับอันนี้ผมขุดมาให้ดูนะครับ เนี่ย ยังมีตุ่มเนี่ยจะออกนะครับ เวลาผมจะไปปลูกอีกผมก็จะแยกออกเอาแต่ตัวที่มันเป็นตัวเป็นๆนะครับตัวนี้มันตายนะครับมันคือมันออกนานหลายปีนะครับอันนี้ผมก็จะเลือกเอา นะครับเพราะฉะนั้นกอนี้นะครับบางทีมันออกมามันก็หลายหน่อนะครับ5-6 หน่อนะครับมันออกมาทีหนึ่งนะครับ ระยะเวลาการออกหน่อก็จะมีสัก15 ถึง 20 วันมันก็จะออกนะครับ ขึ้นอยู่กับฤดูด้วยนะครับ ถ้าเป็นฤดูหนาวก็จะออกช้านิดนึงนะครับถ้าเป็นฤดูฝนก็จะออกบ่อยนะครับ แล้งก็จะออก ช้ากว่าถ้าฝนนี่จะออกบ่อยมากนะครับเพราะว่ามันโดนความชื้นด้วยนะครับ เดี๋ยวมันแดดเดี๋ยวมันชื้นแดดชื้นแล้วก็มันก็เลยออกบ่อยนะครับ ก็เหมือนกันนะครับหน่อไม้ฝรั่งเขาก็จะมีการพักต้นนะครับ15 วันถึง1 เดือนเลยนะครับเวลาพักต้นนะครับเพื่อให้ดินแห้งนะครับอันนี้เอามาให้ดู ส่วนตัวนี้ เนี่ยอันนี้ปีหนึ่งเนี่ยผมขุดมาให้ดูนะครับ อันนี้มันปลูกได้เหมือนเดิมนะครับไม่ต้องมีต้นนะครับนี่อธิบายให้เข้าใจนะครับ โอเคทีนี้ ผมจะมาให้ดูตัวต้นเล็กก่อนอันต้นเร่งดิมันจะมีแบบใส่กระถางด้วยผมลงในกระถางแล้วก็มีถุงดำเยอะนะครับส่งทั่วไทยนะครับ มาดูตัวถุงดำ มันก็จะมีหน่อออกช่วงนี้มันหน้าหนาวนะครับมันจะออก เป็นม่วงๆนิดนึงเห็นไหม นี่อยู่ในถุงดำนะครับ ตัวยาวก็จะยาวไปนะครับหน่อไม้ฝรั่งมันจะออกเรื่อยๆนะครับมันไม่ใช่ว่าจะออกเดือนละครั้งหรือ2 เดือนครั้งนะครับมันจะออกอยู่เรื่อยๆตาม ต้น กอตัวไหนที่ออกนี่เห็นสังเกตไหมครับนี่มันก็จะออกเดี๋ยวมันก็ค่อยใหญ่ขึ้นจากเล็กไปหาใหญ่ อันนี้เห็นไหมครับมันออกมาเยอะเนี่ยไม่รู้กี่หน่อเนี่ย1 2 3เนี่ยเห็นไหมครับมันยาวมาแล้ว จากต้นเล็กๆก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นตามอายุนะครับให้สังเกตดู หน่อไม้ฝรั่งเนี่ยช่วงนี้หนาวนะครับก็ออกหน่อนะครับแต่อาจจะช้านิดนึงนะครับแต่ก็ออกรากจะทะลุถุงลำแล้วนะครับตัวนี้3 เดือน อันนี้ผม ให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้นะครับดู นี่หนอ นี่ที่บอกว่ามันออกตลอดนี่นะครับเนี่ยอยู่ข้างในถุงดำเนี่ย มันออกอยู่เรื่อยๆนะครับ นี่เห็นไหม โอเคทีนี้การใส่ปุ๋ยนะครับตัวนี้ถ้ามันมีอายุตั้งแต่2 เดือนขึ้นไปแล้วให้ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอได้เลยนะครับ ถ้าจะใส่ปุ๋ยคอกก็ใส่ ได้ตามสบายเลยนะครับเนี่ยใส่อย่างนี้นะครับ เนี่ย ช่วงนี้มัน หนาวแล้วมันแล้งใช่ไหมครับเราก็ใส่เอาแกบดิบมาใส่หรือเอาปุ๋ยคอกมาใส่ตรงหน้าข้างหน้ามันจะได้เก็บความชื้นได้ดีนะดินหน้าดินจะไม่ได้แห้งนะใส่แบบนี้เลยนะครับ ถ้าปุ๋ยสูตรเสมอก็ใส่ไปเลยนะครับ5-6 เม็ดนะครับ6 เมล็ดนะครับ ปุ๋ยนะครับอันนี้ใส่ลงไปเลย แล้วก็รดน้ำ2 วันครั้งหนึ่งนะครับ การรดน้ำก็ไม่ต้องรดทุกวันนะครับ หน่อไม้ฝรั่งเนี่ยถ้าเราทิ้งไว้สัก5 วัน 7 วันมันก็ไม่เป็นไรนะครับหน่อไม้อยู่ในถุงดำนี้นะครับ จนดินมันแห้งนะครับเราค่อยมารดน้ำสักทุกวันเนี่ยมันจะออกหน่อมาได้ดีมาก นะยิ่งผมใส่ปุ๋ยเนี่ยผมใส่อยู่ประมาณสัก15 วันถึง20 วันเนี่ยผมใส่ครั้งหนึ่งนะครับ ต้นเล็กนะครับถ้าต้นใหญ่ผมก็เดือนละครั้งหนึ่ง นะครับต้นใหญ่ผมจะเน้นปุ๋ย มูลวัวนี่แหละครับปุ๋ยคอกนี่นะครับ แล้วก็ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับสูตรเสมอไม่ว่าจะเป็นสูตร16 16 16 15 15 15ได้หมดนะครับหรือใครจะเน้นตัวหลัง ก็ได้นะครับเพื่อความ ที่ให้เขาหน่อใหญ่นะครับอันนี้นะครับผมก็จะใส่ ให้ดูนะครับโอเค ส่วนตัวอื่น นะครับที่มันอยู่ในกระถางมันก็จะเจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะครับอยู่ในกระถางนะครับเติบโตไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ได้อัปเดตให้ดูครับผมไม่ค่อยมีเวลานะครับ สีม่วงเขาก็จะออกหน่ออยู่ตรงนู้นนะครับ ช่วงนี้ก็จะออกทยอยออกเรื่อยๆนะครับไม่ออกเยอะนะครับเพราะว่ามันหนาวอยู่ ทีนี้ผมจะมาขุด ตัวในกระถางนะขยับมาฝั่งนี้นิดนึง ขยับมาฝั่งนี้ เดี๋ยวผมจะขุดตัวในกระถางอายุ10 เดือน10 เดือนกว่าแล้วแหละ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนะแบบดึงนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะขุดออกให้ดูเลยนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวขยับมานิดนึงตอนนี้รากทะลุลงไปแล้วครับยาวแล้วเอาเดี๋ยวจะขุดให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง นะ คลิปนี้จะได้เข้าใจนะครับถ้าใส่ปุ๋ยก็เวลาใส่ปุ๋ยก็จะพรวนดินก่อนใช่ไหมครับพรวนดินยกมาตรงกลาง นะครับ เวลาใส่ก็หยอดปุ๋ยลงโรยรอบนะครับ เวลาใส่ปุ๋ยนะครับ อันนี้จะขุดให้ดูเลยนะครับ อันนี้สังเกตหน่อเห็นไหมครับหน่อเขาก็จะออก นี่เห็นไหมครับก็จะทานได้นะครับรุ่นนี้นี่ขนาดนี้พอดีเลย ดึงออกเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะ เอา ไปส่งลูกค้านะลูกค้ามาเหมาหมดเลยนะครับ ผมก็ต้องเอาส่งนะเดี๋ยวผมปลูกใหม่นะครับไม่เป็นไรเยอะแยะนะครับหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยถ้าคน อยากได้นะครับเนี่ยเหมือนอย่างนี้ก็จะเอาออกให้ดูนะ เวลา เอาไปปลูกนะครับบางคนก็อยากได้ต้นมันไม่ได้ต้นนะเอาขอกรรไกรหน่อยยก เดี๋ยวผมจะเอากรรไกรมาตัดออกก่อนนะครับเพราะว่า เวลาเอาไปปลูกนะครับมัน ไม่จำเป็นต้องเอาต้นมันไปนะครับ พอดีผมไม่ได้ถือกรรไกรตัดกิ่ง เนี่ยตัดต้นออกเลยนะครับเนี่ย เวลาไปปลูกเนี่ยเน้นเอาแต่รากไปนะครับบางคนกลัว โน่นนี่นั่นนะครับหลักก็ต้องมีนะครับเพื่อยึดต้นไว้นะไม่ให้เขาล้มนะครับจะได้สวย นะครับเดี๋ยวแต่เราจะใช้นะครับ ตัวหลักยึด อันนี้ก็คือ จะเอาออกให้ดูเลยนะครับเห็นกันชัดๆนี่นะครับ โอเคนะอันนี้คือจะเอาไปส่งนะครับลูกค้า อยู่ในกระถางผมต้องขูดออกให้หมดนะครับ ดินนะครับที่ใช้ก็จะเป็นดินร่วนปนทรายนะครับ รุ่นนี้คือไปปลูกเนี่ยก็ประมาณ1 เดือนถึง2 เดือนนี้ก็จะ เก็บได้เลยนะครับออกหน่อมาถ้ามันออกครั้งหนึ่งมันก็จะหน่อใหญ่แล้วนะครับ ไซส์ก็ประมาณทำกับข้าวได้นะครับ แต่หน่อไม้ฝรั่งถ้าจะเอาไป ขายจริงๆนะครับมันต้องเป็นปีนะครับมันจะหน่อใหญ่นะครับแล้วก็มันจะมีอายุยาวมากนะครับ เหมือน เง่าที่ผมขุดมาให้ดูนะครับจากสวนนะครับ อายุนี่ประมาณ10 ปีเนี่ยถึงแน่นอนนะครับเลยไปแน่ๆครับเพราะว่าผมปลูกมานี่หลายปีแล้วครับ9 ปี 10 ปีเท่าไหร่ จนมีสายพันธุ์สีม่วงผมก็ หลายปีเหมือนกัน นี่ผมให้ดู ตอนมันอยู่ในกระถาง สังเกตรากครับเต็มไปหมดแล้วเนี่ยนะครับ อันนี้รากเขาเต็มไปหมดนะครับประมาณ2 ปีเนี่ยให้เอาออกจากกระถางนะครับแล้วก็แยกใหม่นะครับเพราะว่า <coughs> รากฝอยกับราก ยาวๆเนี่ยมันจะเยอะแล้วนะครับเราก็ต้องตัดเพื่อให้เขาออกรากมาใหม่นะไม่งั้นมันก็จะม้วนอยู่ในกระถางนะครับเพราะฉะนั้นปลูกในกระถางเราก็ต้องมาแยกออกนิดนึงเดี๋ยวผมให้ดูสังเกตดู <coughs> อันนี้เห็นไหมครับ เนี่ยรากมันจะยาวแล้ว เนี่ยเห็นไหมครับ นี่นะ เพราะฉะนั้น ถ้ามันอายุ2 ปีเนี่ย2 ปี3 ปีนี่ให้แยกใหม่นะครับนี่รากมันจะยาวนะครับ เห็นไหมนี่นะครับ นี่นะครับ เอาออกให้ดูชัดๆนะครับ อันนี้รุ่นนี้ ตอนนี้นะครับหน่อไม้ฝรั่งผมบอกว่าราคามันสูงนะครับมันเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ นี่หน่อ เอาไปล้างน้ำนะครับหน่อจะออกนะครับดูนะครับสังเกตดูหน่อ เนี่ยมาเป็นทีๆเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้ เป็น10หน่อนี่จะออกมาเรียงๆกันเนี่ยครับสังเกตดูนะครับ เยอะมาก รากก็จะเริ่มยาวแล้วครับ 2-3 ปีนี่เขาจะม้วนเต็มแล้วครับสังเกตตรงกลางนี่จะยังไม่มีนะครับไม่มีเพราะฉะนั้นมันจะหากินอยู่ข้างๆกับรากฝอยเขานี่ครับมันจะดูดซับอาหารธาตุสารอาหารน้ำนะครับ พวกนี้มันจะหาน้ำมันก็เลยรากมันก็เลยยาวไปเรื่อยนะครับ หน่อไม้ฝรั่งนะครับ เวลาเอาไปปลูกก็ตัดออกนะครับตัดออกให้เขา ออกใหม่นะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับเนี่ย เวลาส่งก็จะไปปลูกอย่างนี้นะครับเวลาปลูก เขาก็จะออก พยายาม ตัด เวลาไปปลูกก็ประมาณ1 อาทิตย์เขาก็จะ ติดดีแล้วนะครับเนี่ย ก็เหมือนกันกับต้นเล็กๆ4-5 เดือนที่ผม ส่งไปให้นะครับต้นนี้เหมือนกันแต่ต้นนี้มันจะ โตแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ตามนั้นนะครับก็อธิบายให้เข้าใจ นะครับหน่อไม้ฝรั่งก็จะออกหน่ออยู่เรื่อยๆนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมมาอธิบายให้เข้าใจแล้วนะครับเนี่ยตอนนี้หน่อไม้ฝรั่งนี่ออกหน่อเยอะมากครับยนอยู่ฝั่งนี้เนี่ย อยู่ฝั่งนี้เนี่ยผมก็ต้องขุดไปให้หมดนะครับเนี่ย ฝั่งนี้ขุดให้เขานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับก็เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับส่วนต้นกล้า ในถุงดำตอนนี้มีเยอะแล้วนะครับถ้าใครสนใจอยากสอบถามเข้ามาก็สอบถามเข้ามาทางเบอร์โทร 0956095734 แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ